สำหรับรายได้ในการเลี้ยงปูนานะครับ ก็ยกตัวอย่างผมเนาะคู่ละประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท รายได้ต่อเดือนนะครับที่ผมได้นะครับ อ้างอิงจากเดือนเดือนที่ผ่านมานะครับ วิ่งอยู่ที่ประมาณเจ็ดหมื่นบาทต่อเดือน
สวัสดีครับผมอ๋อนะครับกับช่องอ๋อแกนิคก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูอีกธุรกิจหนึ่งนะครับ ก็เป็นในส่วนของการเลี้ยงปูนานะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มของเพื่อนผมเองนะครับ มาดูกันว่าวิธีการเลี้ยงปูนาเนี่ยทำกันยังไงนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าของฟาร์มครับสิงห์อันนี้เป็นเพื่อนผมนะครับ
ครับสวัสดีครับ
คือตอนนี้ปูเนี่ยเวลาเลี้ยงนี่เลี้ยงที่บ่อดินนี่คือได้เลยใช่ไหมหรือว่าต้องทำอะไรยังไง
จะบอกก่อนว่าฟาร์มผมเลี้ยง ปูนาสองระบบ ก็คือระบบบ่อดินแล้วก็ระบบกระชัง นะครับ ในการเลี้ยงบ่อดินเนี่ยเราจะต้องเตรียมถ้าใครที่มีบ่อน้ำหรือสระน้ำเลี้ยงปลานะครับเราก็เอาปลาออกก่อนนะครับ แล้วก็เตรียมเตรียมพื้นที่สำหรับเลี้ยง ปูนะครับ โดยการจะสังเกตเห็น มีกระเบื้องเก่าๆนะครับ ล้อมรอบไว้เป็นรั้วนะครับ กันปูออกนะครับ จากนั้นเราก็ ใส่น้ำเข้าไปนะครับ
คือทีแรกนี่มันเป็นบ่อแบบ มีปลาอยู่
ใช่ครับ มีมีปลาอยู่
เราก็ต้องสูบน้ำออกให้หมด
สูบน้ำออกให้หมด เอาปลาออก
แล้ว
แล้วก็เอา
มันจะมันจะมีพวกไอ้พวกเอ่อไข่ปลาหรือปลาที่อะไรอยู่ใต้ดินนี่เราจะจัดการยังไง
อ๋อ ไข่ปลาเราก็ปล่อยไว้ครับ มันเป็นอาหารปูอยู่แล้ว
อ๋อหมายถึงว่าปลาตัวเล็กๆนี่คือไม่เป็นไร
อ่า ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าปลาตัวใหญ่ๆนี่ปุ๊บ มันจะเป็น มันจะอาจจะไปกินลูกปูอะไรพวกนี้ได้ อันตรายนะครับ ก็เอาปลาใหญ่ๆออกก่อน
อืม แล้วพอตอนที่เอาปลาออกเนี่ยของเราต้องพักบ่อไหม
พักไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ เพื่อที่จะให้โคลนหรืออะไรต่างๆมันปรับสภาพก่อน พอพักไว้เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเราก็เอาน้ำเติมเข้าไปนะครับ น้ำเติมในระดับที่อาจจะไม่ต้องได้ท่วมเต็มบ่อนะครับ อาจจะครึ่งบ่อก็ได้ เพราะปูใช้น้ำน้อยอยู่แล้ว
ประมาณ
เลยหัวเข่ามาก็ใช้ได้
ก็ ก็ประมาณห้าหกสิบเซนโดยประมาณแล้วอันนี้ของเราต้องทำที่พักให้มันด้วยไหม
อ่า ถ้าในบ่อดินนะครับ เราจะใช้ที่พักโดยธรรมชาติ หรืออาจจะทำให้เขาด้วยก็ได้ ก็คือกระเบื้องนะครับ แล้วก็มีพวก อ่า อย่างฟาร์มผมเนี่ยจะเห็น อ่า พวกไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่อะไรต่างๆ หรือมีพวกพืชน้ำนะครับ เอาไว้ให้เขาหลบซ่อนนะครับ ก็จะมีเตรียมลักษณะนี้นะครับ ไม่ ไม่ได้เตรียมยุ่งยากอะไรมากมาย
อืมแต่หลักๆก็คือต้องเอาพวกปลาออก
ใช่ครับ
อันนี้คือทั้งตัวผู้ตัวเมียอยู่ด้วยกันเลย
รวมทั้งหมดเลยอยู่ด้วยกันนะครับ เราจะเลี้ยงตั้งแต่อนุบาลตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะอนุบาลจนถึงประมาณสัก สามสี่ เดือน ซึ่งการอนุบาลลักษณะนี้มันจะโตไวมาก เพราะบ่อดินเนี่ยมันจะมีสารอาหารที่ ในกระชังที่เลี้ยงน้ำใสไม่มีนะครับ พอปูปล่อยในบ่อดินเราจะเรียกว่าการขุนให้มันโตไวๆนะครับ มันจะโตไวกว่ากระชังมากนะครับ
แล้วเวลาเอาปูมาลงเนี่ยคือแบบเล็กๆเลยหรือว่า
ตั้ง ตั้งแต่ ลงเดินเลยก็ได้ครับในปอในบ่อดิน
อืมแบบลงเดินนี่คือประมาณนิ้วก้อย
นะครับ ประมาณนิ้วอ่าประมาณนิ้วก้อยประมาณนั้น
ประมาณนิ้วก้อย และอาหารที่ให้นี่คือแบบต้องให้บ่อยไหมให้ถี่ไหมหรือว่าไม่ต้องเพราะว่ามันอยู่ในธรรมชาติของมันอยู่แล้ว
เอ่อของผมจะให้อาทิตย์ละสองครั้งนะครับไม่ต้องให้อ่าทุกวันนะครับอาหารก็จะให้ตอนเย็นนะครับอาทิตย์ละสองวันนะครับก็อาหารที่ให้ก็จะเป็นพวกอาหารปลาอาหารปลาดุกนะครับอาหารไฮเกรดนะครับลูกออสแล้วก็ถ้าเราไม่มีสองอย่างนี้ก็ใช้อ่าข้าวข้าวสารนะครับข้าวสารหรือข้าวสวยก็ได้นะครับ เอาให้ตรงขอบขอบบ่ออย่าให้ไปในน้ำนะครับเพราะว่าถ้าให้ในน้ำอาจจะเกิดน้ำเน่าเสียได้นะครับ
อืมแล้วต้องให้ตอนเย็นด้วย
ให้ตอนเย็น
ทำไมไม่ให้ตอนเช้าไม่ได้
ปูส่วนใหญ่เขาจะหากินนะครับตอนช่วงหัวค่ำนะครับหรือตอนเย็นต้องมาตั้งแต่สี่โมงต้นไปเขาจะเริ่มเริ่มออกหาอาหารนะครับมันก็เป็นเวลาที่เหมาะที่จะต้องให้อาหารเขา
อืมถ้าเกิดว่าตอนเช้านี่คือปูก็ไม่ไม่ไม่ออกมาหาไม่กิน
ถามว่ากินไหมมันก็กินแต่โดยธรรมชาติของเขาเนี่ยจะตอนเย็นหรือช่วงกลางคืนเนี่ยจะเป็นช่วงที่เขาออกล่าออกหาอาหาร
อืม ก็คือให้ตอนเย็นดีกว่า
ให้ตอนเย็นจะดีกว่า
แล้วพอเลี้ยงในบ่อดินอย่างเงี้ยมันดูแบบ พื้นที่ก็ดูรกๆอย่างนี้เวลาจับนี่จับยากไหมฮะ
เวลาจับเนี่ยถามว่ายากไหมก็ยากแต่เราต้องดูดน้ำออกให้หมดก่อนครับ ในฟาร์มผมเนี่ยจะดูดน้ำออกหมดพอออกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยผมก็จะเริ่มจับปูที่มันอยู่ตรงพื้นดินผมจะไม่ได้จับปูตรงอยู่ในรูนะครับตรงในรูผมจะให้เขาซุกอยู่ในรูนั้นเนื่องจากว่าโดยส่วนใหญ่ถ้าผมจับออกจากในรูมาปุ๊บผมจะพบตัวตัวเมียนะครับที่มันท้องอยู่นะครับหรือว่ากำลังจะปล่อยลูก
อืม
ดังนั้นปูในรูผมสันนิษฐานเลยว่าเขากำลังจะปล่อยลูกผมจะไม่เอาออกมาผมจะเอาตัวที่มันอยู่ตรงเหนือดินนะครับจับออกมาปุ๊บเนี่ยผมก็จับขึ้นไปพักบนกระชัง
อืม
น้ำใสนะครับเพื่อที่จะ ปรับสภาพอีกทีหนึ่งให้เป็นปูน้ำใสให้เป็นพ่อแม่พันธุ์ที่จะพร้อมจะจำหน่ายนะครับส่ง ฟาร์มต่างๆ
และอันนี้ต้องไปพักนานเท่าไหร่อ่ะ หลัง
ประมาณสองอาทิตย์ขึ้นไปนะครับที่จะพักเป็นน้ำใส
อืม ขึ้นไป
นะครับ ขึ้นไป
อาทิตย์เดียวไม่พอ
อาทิตย์หนึ่งมันก็ได้แต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่แข็งแรงหรือการปรับสภาพอะไรต่างๆมันยังไม่สมบูรณ์พอนะครับ ทางฟาร์มผมเลยต้องยืนอยู่ที่สองอาทิตย์ขึ้นไปถึงจะมีความแข็งแรงนะครับมันจะสลัดพวก พวกดินดินโคลนที่เขากินเข้าไปนะครับหรือคายพวกโคลนออกมาจากร่างกายมันเป็นช่วงเวลาที่สองอาทิตย์จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับสำหรับในการส่งขยายพ่อแม่พันธุ์ให้กับฟาร์มอื่น
อืมย้อนกลับมาเมื่อกี้ทีหนึ่งอะ
ๆครับ
ไอ้วิธีตอนที่จะจับปูเนี่ยสามารถจับแบบตอนเวลาไหนดีดีเช้าเลยไหมหรือ
ของผมจะจับตอนช่วงเย็นกับกลางคืนครับก็อาศัยเหมือนเดิมครับปูมันจะออกหากินตอนกลางคืนนะครับดังนั้นถ้าปูตัวไหนที่มันไม่ได้ท้องหรือปูตัวไหนที่มันไม่อ่าไม่เกี่ยวกับการขยายพันธุ์ไม่ได้ซุกอยู่ในรูนะครับมันก็จะออกมาหาอาหารพอออกหาอาหารปุ๊บเนี่ยเราสูบน้ำตรงนั้นแล้วก็จับได้เลยมันจะได้จำนวนปูที่มันเยอะมากกว่าปกติ
ทำ อืม
ครับ
ก็คือมันก็จะเป็นวิธีการสังเกตได้อีกทางหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าปูตัวไหนเนี่ยที่มันไม่ได้ท้องอยู่ที่มันอยู่ในรูเราก็ไม่ไปกวนมัน
ครับ ครับ
เราจะจับเฉพาะไอ้ตัวที่มัน เดินออกมาหาอาหาร
ใช่ครับประมาณ
แล้วก็ข้อควรระวังในการเลี้ยงบ่อดินอย่างเงี้ยครับมันต้องป้องกันอะไรยังไงบ้างครับมัน มีศัตรูของปูไหมหรือยังไง
ครับก็ข้อควรระวังนะครับ ก็สังเกตเห็นเบื้องต้นก็คือกระเบื้องอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นนะครับ ว่าเราจะกั้นไว้นะครับ สิ่งที่กั้นไว้นะครับ ก็จะป้องกันปูนะครับ ที่จะออกจากบ่อเรานะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็เราจะป้องกันศัตรูของปูที่เป็นธรรมชาตินะครับ เช่นอย่างฟาร์มผมเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกับ เล้าไก่นะครับ ผมก็จะป้องกันไก่ไม่ให้ไก่เข้ามาสับหรือมาหากินตรงบ่อปูเรานะครับแล้วก็ป้องกันเรื่องของสัตว์เลื้อยคลานนะครับที่เราจะไม่ให้มันเข้ามาอยู่ในบ่อเรานะครับ ป้องกันตัวคนเลี้ยงปูด้วย แล้วก็ป้องกันไม่ให้กินปูของเราไปด้วยนะครับ
ครับแล้วก็ปูอย่างเห็นบางบางทีมันมีปูที่ตายไงครับ
ครับ
เราต้องจัดการยังไงกับมันหรือเปล่าหรือว่าทิ้งไว้
ครับของผมนี่ปูที่ตายนะครับ
ยังไง
เราก็จะเอาไว้ในบ่อนะครับ ไว้ในบ่อเนื่องจากว่าถ้าปูตายใหม่ๆปุ๊บมันก็จะกลายเป็นอาหารของเพื่อนนะครับ การตายของเขาเนี่ยจะตายด้วยการน็อกน้ำเอง หรืออาจจะมีการลอกคราบไม่สมบูรณ์แล้วก็ตาย ตรงที่ลอกคราบไม่สมบูรณ์แล้วก็ตายเนี่ยเพื่อนหรือปูที่อยู่ด้วยกันครับ มันก็จะหนีบนะครับ หนีบกินครับ ปูเป็นสัตว์ที่กินกันเองได้ด้วยนะครับ อันนี้
เดี๋ยวไปดูในส่วนของการเลี้ยงแบบกระชังดูนะครับ ก็ปูเนี่ยสามารถเลี้ยงได้ทั้งสองแบบนะฮะแบบที่อยู่บ่อดินนะครับ แบบธรรมชาติเลยนะครับ กับแบบที่เลี้ยงในกระชังนะฮะก็เวลาถ้าเกิดว่าเอาไปขายเนี่ยเขาจะต้องเอาไปดูเอาไปเอ่อ ไว้ที่กระชังอีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์สองอาทิตย์นะ อืมเดี๋ยวไปดูที่กระชังอีกทีนะครับ ปูเนี่ยเอาไปขายอะไรหรือว่าไปขายแบบเป็นตัวอย่างเดียวเลย หรือว่าเอาไปทำอย่างอื่นอะไรได้บ้าง
ก็ทางฟาร์มผมเนี่ย จะเอาไปขายเป็นสองแบบนะครับ ก็คืออ่าเป็นพ่อแม่พันธุ์ครับพ่อแม่พันธุ์ส่งขายให้กับอ่าฟาร์มที่สนใจพ่อแม่พันธุ์ของปูนาที่จะไปขยายพันธุ์นะครับ แล้วก็อีกตลาดหนึ่งก็คืออ่าเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปนะครับ ซึ่งอนาคตนะครับอนาคตฟาร์มผมก็จะมุ่งสู่แปรรูปด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ถึงแปรรูปเราจะเน้นพ่อแม่พันธุ์ก่อนนะครับ
นี่นะครับก็เป็นในส่วนของบ่อเลี้ยงในกระชังนะฮะทำไมถึงต้องมาเลี้ยงในกระชังอ่ะ
อย่างที่บอกครับฟาร์มของผมจะเลี้ยงระบบอยู่สอง สองระบบก็คือเป็นบ่อดินนะครับ แล้วก็จะเป็นบ่อกระชังน้ำใสนะครับ หลังจากที่เราขึ้นจากบ่อดินเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะใช้เราจะเอาปูทั้งหมดที่เราขึ้นมานะครับ มามาเลี้ยงพักบนกระชังนะครับเป็นปรับสภาพเป็นน้ำใส น้ำใสแตกต่างจากบ่อดินยังไง ก็คือน้ำบ่อดินก็จะเลี้ยงอ้างอิงตามธรรมชาติ ส่วนน้ำใสนะครับ ก็จะเลี้ยงเป็นระบบมีแต่น้ำอย่างเดียว แล้วก็มีที่หลบให้ปูไม่มีดินนะครับ
อืมอันไหนโตไวกว่ากัน
บ่อดินนะครับจะโตไวกว่าน้ำใสนะครับ
โอเค
ครับผม
แต่ที่เลี้ยงน้ำใสเพราะว่าของเราจะเอาไปส่งขายอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับเราส่งขายทีหนึ่งเราจะแปลงสภาพให้เขาปรับสภาพเป็นน้ำใสให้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 มันแข็งแรงก่อนก่อนที่เราจะส่งเป็นพ่อแม่พันธุ์ต่อไป
แล้ว อะไรที่จะต้องมีอยู่ในกระชังมั่งครับ
อ่า อันนี้อ่าจะบอกถึงสำหรับคนที่สนใจแล้วก็ เริ่มที่จะเลี้ยงนะครับ สิ่งที่มีเลยนะครับ ในการเลี้ยงแบบกระชังในบ่อน้ำใสนะครับ ก็คือหนึ่งผ้าใบนะครับผ้าใบนะครับผ้าใบนี้เราจะมีโครงแบบเป็น พี วี ซี ก็ได้ หรือของผมเนี่ยจะเป็นโครงแบบง่ายๆนะครับ ก็คือจะเป็นไม้ไผ่ปักไว้ในดินนะครับไว้ในดินนะครับ แล้วก็กลางกระชังนะครับ ส่วนอย่างที่สองที่ต้องเตรียมก็คือที่หลบนะครับ ที่หลบของปูนะครับ ผมจะใช้กระเบื้องเก่าๆนะครับ กระเบื้องเก่าๆ หรือใครจะมีกระถางนะครับ หรือใครจะมีพวกอิฐบล็อกก็ได้นะครับ แต่อิฐบล็อกเนี่ยผมจะไม่แนะนำเนื่องจากว่าในการ เปลี่ยนน้ำหรือการล้างกระชังเนี่ยเราจะต้องใช้ แรงในการยกอิฐบล็อกมันเหนื่อยนะครับ ผมจะใช้พวกกระเบื้องนะครับมากกว่า อย่างที่สามนะครับน้ำนะครับ น้ำในการเลี้ยงเนี่ยสามารถเลี้ยงได้หมดเลยนะครับ เลี้ยงน้ำด้วยน้ำฝน น้ำประปานะครับ น้ำบ่อหรือน้ำบาดาลก็เลี้ยงได้นะครับ
น้ำประปานี่ต้องพักน้ำไหมฮะหรือว่าเปิดจากก๊อกใช้ได้เลย
ต้องพักน้ำไว้หนึ่งคืนนะครับ เพราะว่าน้ำประปาเนี่ยจะมีคลอรีน เราจะ ขจัดพวกคลอรีนออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะมาใส่ในบ่อเลี้ยงปูได้นะครับ
อืมแล้วปริมาณของน้ำนี่ต้องประมาณไหนฮะอัน อันนี้
ปริมาณของน้ำนะครับ เราจะใช้อยู่ไม่มากครับ ถ้าดูจากนี้ก็หนึ่ง ประมาณหนึ่งข้อมือนะครับ ในการเลี้ยง นะครับ เราใช้ไม่มาก แล้วก็จะมีที่ที่ไม่มีน้ำที่ดอนให้กับทางปูเข้าไปพัก ตัวอยู่บนที่ดอนได้
อืมอย่างนี้เนี่ยเป็นปูนาคือปกติผมก็ไม่เคยเห็นใครเลี้ยงอะนะครับแล้วทำไมถึงสนใจเข้ามาเลี้ยงแล้วก็รายได้มันดีไหมฮะ
สำหรับรายได้ในการเลี้ยงปูนานะครับ ก็ยกตัวอย่างผมนะ ผมจะขายปูในราคาที่แบบแต่ต้องได้นะครับ ผมจะขายปูอยู่ที่คู่ละประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะครับสำหรับฟาร์มแปดริ้วปูนาฟาร์มนะครับ รายได้ต่อเดือนนะครับที่ผมได้นะครับ ผมอ้างอิงจากเดือนเดือนที่ผ่านมานะครับ วิ่งอยู่ที่ประมาณเจ็ดหมื่นบาทต่อเดือนนะครับ ที่ได้สำหรับเดือนที่ผ่านมา
อืมครับ ประมาณกี่ตัวครับที่ที่ส่งขาย
ตอนนี้นะครับผมมีลูกค้าอยู่ในมือนะครับ มียอดสั่งจองมาประมาณ สี่พัน คู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็พยายามขยายฟาร์ม แล้วก็ต้องการ contact ฟาร์มเพื่อจะมาช่วยผลักดัน ให้กับ ทางลูกฟาร์มที่ต้องการสนใจในการเลี้ยงปูนานะครับ ซึ่งตอนนี้ผม จะพยายามส่งให้ทัน สี่พัน คู่นะครับ ก็ สี่พัน คู่ถ้าผมขายคู่ละ สี่สิบ บาทนะครับ ผมก็มีตังอยู่ในมือและตอนนี้ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับ ต่อเดือน
อืมเป็นรายได้ที่ดีทีเดียวคือตอนนี้ ตลาดต้องการเยอะเพียงแต่ว่าของเรา
ไม่มีของ
ไม่มีของนะฮะโอเคก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะฮะในส่วนของการเลี้ยงปูนาและรายได้ดีเหมือนกันนะครับก็สามารถติดตามได้นะครับหรือว่าสนใจสอบถามได้
ครับผม ครับผม สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ก็คือมีสองฟาร์มนะครับ ฟาร์มแปดริ้วปูนาฟาร์มนะครับ แล้วก็ทอพะเยาปูนาฟาร์มครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างของคลิปนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจตรงไหนเนี่ยก็สามารถติดต่อได้นะครับโอเคครับผมก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะครับอันนี้ก็เพื่อนผมก็เขาทำการเลี้ยงปูนานะผมก็ได้ยินพูดมานานแล้วเหมือนกันก็วันนี้ก็ได้มาดูแล้วก็ได้มาเห็นจริงๆนะครับก็ธุรกิจนี้ก็ไปได้ด้วยดีนะฮะถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามได้เหมือนกันนะครับโอเคครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ